สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดในตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดวันนี้ก็เป็นเรื่อง ต้องการหย่าแต่ตกลงเรื่องบุตรไม่ได้ว่าจะให้ใครเลี้ยงดูดี นะครับ ก่อนที่จะเข้าในตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดก็ดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้าง ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ดต้องการหย่าแต่ตกลงเรื่องบุตรไม่ได้ว่าจะให้ใครเลี้ยงนะครับ เป็นคำถามจากแฟนคลับท่านหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งถามทนายวีรยุทธว่า กระผมเนี่ย ทะเลาะกับภรรยา เนื่องจากภรรยานั้น ไม่ทำหน้าที่เมียที่ดี ไม่ประพฤติปฏิบัติสามีอย่างเช่นภรรยาทั่วไป ใช้วาจาไม่สุภาพไม่ทำกับข้าว นะครับ แล้วก็เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่าย ภรรยาก็เลยบอกว่าที่ฉันทำไปนั้นเพราะ เอาไป อุปการะเลี้ยงดูบุตร ส่วนมากก็จะอ้างอย่างนี้นะครับส่วนมากก็จะอ้างอย่างนี้เวลาสามีทำงานภรรยาไม่ได้ทำงานสามีก็จะ เอาเงินให้ภรรยาใช้ภรรยาก็เลยจะอ้างว่าเงินที่หายไปนั้น เอาไปเลี้ยงดูบุตร แต่มันเป็นเรื่องแปลกอย่างนี้ครับส่วนมากที่เจอหลายๆท่านเนี่ย หากสามีทำงานและภรรยาไม่ได้ทำงาน ภรรยาเอาเงินของสามีไปทำอะไรรู้ไหมครับ เอาเงินของสามีไปให้พ่อแม่ของภรรยาใช้ ซึ่งมันผิดหรือเปล่า แน่นอนมันอาจจะไม่ผิดนะครับมันอาจจะไม่ผิดแต่มันไม่เหมาะสมถูกไหมฮะ เพราะเอาเงินของครอบครัวไปให้บุคคลภายนอกใช้ นะครับ ถ้าท่าน ประกอบอาชีพเองอันนั้นไม่มีปัญหา นะครับ ซึ่งในหลายๆคดีที่เคยฟ้องนะครับ หากเป็นกรณีที่ภรรยาไม่ได้ทำงาน ก็จะเกิดข้อเท็จจริงที่แปลกๆมากมาย อย่างเช่นเรื่องนี้เป็นต้นนะครับ ตัวสามีก็เลยทนไม่ไหวไม่ไหวเงินมันหายไปไหนหมดนะครับ ไอ้ลักก็ลักนะครับแต่เก็บเงินไม่ได้เลยนะครับอยู่ไปอยู่มาก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ ภรรยาก็เกิดอาการเครียดหนักวิตกกังวล นะครับเหมือนคนจิตหลอน กังวลว่าสามีจะมีชู้กลับบ้านดึกจังทั้งๆที่สามีก็บอก อ๋อตัวเองเนี่ยก็ไม่มีชู้เลยนะ ไม่เคยนอกใจภรรยาเลยแต่ภรรยาเนี่ยก็กังวลวิตกไปหมดนะครับคนที่ไม่ทำงานถ้าเป็นภรรยานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้พูดให้ฟังเลยนะครับ ซึ่งท่านสามารถแชร์ได้ แชร์ได้เพราะไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ เอาละเข้าประเด็นเลยคือ สมมติว่าตัวสามีและภรรยาต้องการที่จะหย่ากันแต่บังเอิญนะครับมีบุตรด้วยกัน แต่เป็นเคสที่ฟ้องหย่าแล้วไม่ได้แน่นอน สามีหาเหตุฟ้องหย่าภรรยาไม่ได้แน่นอน แต่ภรรยาก็บอกว่าถ้าหย่าเนี่ยเอาใบหย่าไปเลยแต่เอาเงินมาแลก แล้วเอาลูกให้ฉัน แล้วเธอไม่ต้องมาหาลูกอีก แล้วบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเธอไม่ต้องมาหาลูกอีกฉันก็สอฉันจะขอค่าเลี้ยงดูบุตรด้วย นะฮะ สามีก็เลยแย้งเข้ามาว่า ถ้างั้นเนี่ย ฉันในฐานะพ่อเนี่ยจะมีสิทธิ์ไปติดต่อ บุตรบ้างหรือเปล่าล่ะ ในเมื่อเธอห้ามฉันฉันก็เป็นพ่อโดยสายเลือด ให้กำเนิดมาเหมือนกัน ก็เลยตกลงไม่ได้ทะเลาะกันไปใหญ่ ก็เลยมาหาทนายวีรยุทธเอาล่ะเป็นเรื่องแล้ว ทนายวีรยุทธก็เลยต้องแนะนำอย่างนี้ครับว่า หากมีกรณีเช่นนี้ แนะนำว่าถ้าตกลงหย่ากันได้ให้ไปตกลงหย่ากัน โดยอำนาจปกครองบุตรถ้าภรรยาอยากเอาไปให้ไปครับ ให้ไปเลยนะครับแต่ ระบุค่าเลี้ยงดูบุตรไว้ด้วยครับว่า สามีนั้น จะต้องส่งค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนเท่าไหร่ นะครับ อันนี้แนะนำครับเพราะอะไร เพราะเราได้ใบหย่านะครับ แน่นอนได้ใบหย่า เรื่องบุตรนั้นฟ้องได้ตอนหลังหลังจากหย่าเรามาฟ้องอำนาจปกครองบุตรได้ นะครับเพราะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันอยู่ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถูกต้องนะครับเขาบอกว่า ถ้า ปรากฏ ว่าผู้ใช้อำนาจปกครองภายหลังเนี่ยพฤติการได้เปลี่ยนแปลงไป ศาลอำนาจสั่งเปลี่ยนตัวผู้ใช้อำนาจปกครองโดยคำนึงถึงความผาสุกและประโยชน์ของบุตรเป็นสำคัญ นั่นหมายความว่าหากท่านไปจดทะเบียนหย่าแล้ว ในมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ให้ศาลเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจที่จะเปลี่ยนผู้ใช้อำนาจปกครองก็ได้ถ้าหากปรากฏข้อเท็จจริงว่า บิดาของเด็กนั้น ก็เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดู บุตรด้วยเช่นกันเช่นส่งค่าเลี้ยงดูบุตรมาทุกเดือนไม่เคยขาด แต่มารดาของเด็กนั้นไปคบหากับชายชู้และได้ทอดทิ้งเด็กปู่ย่าไว้กับปู่ย่าตายายเป็นต้น เพราะปู่ย่าตายายตามกฎหมายแล้วมิใช่ผู้ใช้อำนาจปกครอง ผู้ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายแล้วได้แก่บิดามารดา เพราะบิดามารดาตามประมวลกฎหมายพระราชมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของอำนาจของผู้ใช้อำนาจปกครองก็จะมีสิทธิในการกำหนดที่อยู่ของบุตรนะครับวงเล็บหนึ่งก็คือ กำหนดที่อยู่ของบุตรนะครับวงเล็บสองก็คือทำโทษบุตรตามสมควรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนวงเล็บสามคือให้บุตรทำการงานตามสมควรแก่ความสามารถและฐานานุรูปวงเล็บสี่นี่สำคัญนะครับ เรียกบุตรคืนจากบุคคลอื่นซึ่งกักบุตรไว้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ อย่างเช่น ไปฝากกับตายายอย่างนี้นะครับ หากยังสมรสร่วมกันเป็นอำนาจปกครองร่วมกันสามีก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้อง ให้ส่งมอบบุตรมาให้สามีหรือภรรยาร่วมกันได้ เพราะตายายมิใช่ผู้ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายนั่นเอง นะครับ ก็จบในตอนที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ